สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำ4เคล็ดลับล้างพิษตับและไขมันในตับภายใน 3 เดือนนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับโรคไขมันพอกตับหรือว่าไขมันเกาะตับนะครับเป็นโรคที่พบได้บ่อยมากขึ้นครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับเป็นสังคมที่เร่งรีบมากขึ้นบางคนเนี่ยรีบเรียนนะครับบางคนรีบทำงานทำให้ไม่มีเวลาในการที่จะดูแลสุขภาพตนเองรวมถึงการเลือกอาหารด้วยนะครับบางทีก็จะกินแบบง่ายๆนะครับทานพวกฟาสต์ฟู้ดอาหารจานด่วนต่างๆซึ่งส่งผลนะครับทำให้เกิดไขมันคั่งตับไขมันพอกตับขึ้นมาได้ดังนั้นในคลิปนี้ครับหมอหมีเลยจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆนะครับในการล้างพิษตับนะครับลดไขมันพอกตับครับภายใน 3 เดือนครับรับรองเลยครับถ้านำไปปฏิบัติทั้ง 4 ข้อนะครับตับของคุณจะสุขภาพดีขึ้นมาเลยครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ ข้อที่ 1 ลดน้ำหนักนะครับข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าสาเหตุหลักประมาณ 80-90% นะครับที่ทำให้เกิดไขมันพอกตับเกิดจากร่างกายของเราเนี่ยมีภาวะอ้วนลงพุงนั่นเองครับใครที่มีน้ำหนักเกินน้ำหนักมากๆนะครับแล้วมีอ้วนลงพุงแบบนี้แนะนำว่าให้รีบลดน้ำหนักลงมาเลยครับก็จะช่วยให้ไขมันไม่พอกตับช่วยล้างพิษตับได้ครับโดยแนะนำนะครับควรที่จะลดน้ำหนักลงมาประมาณ 7-10% ของน้ำหนักร่างกายของเราครับหรือว่าพูดง่ายๆก็คือถ้าสมมุติเราหนัก100กิโลกรัมนะครับเราก็ลดลงมา10กิโลนะครับหรือว่าหนัก80กิโลนะครับก็ให้ลดลงมา8กิโลนะครับตัวไขมันของเราก็จะลดลงได้เลยนะครับสำหรับใครไม่รู้นะครับว่าเอ๊ะเราจะเริ่มต้นลดน้ำหนักอย่างไรดีมีวิธีอะไรบ้างนะครับหมอหมีพูดเอาไว้หลายคลิปแล้วนะครับลองคลิกไปฟังกันดูได้เดี๋ยวหมอหมีจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านบนนะครับเป็นเคล็ดลับนะครับในการเริ่มต้นที่จะลดน้ำหนักนะครับนำไปปฏิบัติกันดูรับรองเลยครับว่าภายใน3เดือนจะสามารถลดน้ำหนักลงมาได้ครับข้อที่ 2 หลีกเลี่ยงอาหารพลังงานสูงนะครับข้อนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าในปัจจุบันอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบรับประทานอาหารพวกฟาสต์ฟู้ดอาหารจานด่วนต่างๆเช่นไก่ทอดหมูทอดนะครับเฟรนช์ฟรายพิซซ่านะครับไอ้พวกอาหารเหล่านี้เนี่ยพลังงานสูงมากๆครับเมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยเกินความต้องการของร่างกายในแต่ละวันนะครับไอ้ตัวพลังงานอาหารที่ได้รับเข้าไปก็จะเปลี่ยนรูปครับกลายเป็นไขมันกลายเป็นไตรกลีเซอไรด์นะครับแล้วก็ไปสะสมตามร่างกายของเราที่พุงที่แขนที่ขาแล้วก็ที่สำคัญก็คือก็จะไปคั่งที่ตับนะครับไปพอกที่ตับของเราด้วยจึงส่งผลทำให้เกิดเราเนี่ยมีภาวะไขมันพอกตับขึ้นมานั่นเองครับดังนั้นให้หลีกเลี่ยงนะครับอาหารอะไรที่พลังงานสูงๆนะครับพวกฟาสต์ฟู้ดเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงหรือว่าพวกที่เป็นพวกน้ำหวานขนมหวานต่างๆรวมถึงพวกแป้งพวกข้าวเนี่ยให้ลดลงครับก็แนะนำนะครับว่าให้รับประทานผักให้มากขึ้นนะครับเนื้อสัตว์ก็เป็นพวกปลาให้มากขึ้นก็จะช่วยให้ ร่างกายของเราเนี่ยนะครับช่วยล้างพิษตับออกไปได้ทำให้ไขมันพอกตับลดลงครับข้อที่ 3 งดดื่มแอลกอฮอล์นะครับข้อนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นตัวหลักเหมือนกันครับที่ทำให้เกิดไขมันพอกตับขึ้นมาได้ครับแอลกอฮอล์ทุกชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล้าสีเหล้าขาวไวน์เบียร์นะฮะหรือว่าพวกวอดก้าอะไรต่างๆที่มีส่วนประกอบของแอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์จะไปทำให้ไขมันเนี่ยพอกตับทำให้เกิดตับอักเสบได้และถ้าดื่มติดต่อกันเป็นเวลานานๆนะครับจะส่งผลทำให้เกิดอาการอักเสบของตับขึ้นมาแล้วก็ทำให้เกิดพังผืดเกิดตับแข็งนะครับแล้วก็เกิดมะเร็งตับได้ในอนาคตครับดังนั้นถ้าตอนนี้เนี่ยเรามีโรคไขมันพอกตับอยู่แล้วเนี่ยนะครับแนะนำเลยครับว่าควรงดการดื่มแอลกอฮอล์ไปเลยครับก็จะช่วยล้างพิษตับทำให้ไขมันไม่พอกตับของเราครับข้อที่ 4 ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับมีงานวิจัยเลยครับพบว่าการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอช่วยลดไขมันพอกตับและช่วยล้างพิษตับได้นะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยสำหรับใครหลายคนเนี่ยไม่ชอบนะครับที่จะออกกำลังกายก็แนะนำว่าให้หันมาออกกำลังกายนะครับออกแบบเบาๆก็ได้ครับการเดินเร็วเดินเหยาะๆวิ่งเหยาะๆก็ได้นะครับหรือว่าการเต้นแอโรบิกปั่นจักรยานว่ายน้ำอันนี้ได้หมดเลยครับแนะนำว่าในแต่ละวันเนี่ยออกกำลังกายอย่างน้อยนะครับประมาณ 30 นาทีนะครับแล้วก็ใน 1 สัปดาห์อาจจะประมาณ 4-5 วันนะครับแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับที่จะช่วยให้ล้างพิษตับแล้วก็ช่วยให้ตับของเราเนี่ยไม่มีไขมันมาพอกครับและนี่คือทั้งหมด 4 เคล็ดลับนะครับที่จะช่วยล้างพิษตับช่วยลดไขมันพอกตับภายใน 3 เดือนนะครับใครไม่มีเวลาฟังทั้งคลิปเดี๋ยวหมอหมีสรุปเอาไว้อีกทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างครับข้อที่1ครับให้ลดน้ำหนักลงมาประมาณ 7-10% นะครับข้อที่2นะครับให้หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีพลังงานสูงๆข้อที่3นะครับให้งดการดื่มแอลกอฮอล์และข้อที่4ครับให้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับแนะนำครับลองนำไปปฏิบัติกันดูครับรับรองเลยว่าตับของคุณจะแข็งแรงแล้วก็จะไม่มีไขมันมาพอกตับนะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ครับทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้ครับและตอนนี้นะครับหมอหมีมี Line Official แล้วครับสามารถแอดมาได้เลยครับพิมพ์เลยครับแอดหมอหมีนะครับหรือว่าคลิกลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ครับเพื่อรับความรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพกันแบบฟรีๆได้เลยอย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับแล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย